สวัสดีค่ะ พบกับดาวสาวศรีสะเกษอีกแล้วนะคะ กับช่อง Canada-Life-By-Dao วันนี้วันเสาร์นะคะ ตามติดชีวิตสาวไทยในแคนาดานะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวดาวจะพาไปเที่ยวรอบๆเมืองนะคะ ซึ่งเราจะไปดูสถานที่ที่แบบมีต้นไม้ที่เปลี่ยนสีนะคะ จากสีเขียวเป็นสีเหลืองค่ะ สถานที่ที่ดาวจะพาไปเที่ยวนะคะ ในวันนี้มีชื่อว่า braggcreek นะคะ ซึ่งบริเวณสวนของ braggcreek เนี่ยก็จะมีป่ามีต้นไม้เยอะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ห่างไกลจากตัวเมืองนิดนึงนะคะ คนขับพร้อม รถพร้อม ของทานเล่นพร้อมนะคะ ก็ค่ะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ เป็นตัวเมือง braggcreek นะคะ ตัวเมือง braggcreek เป็นเมืองเล็กๆนะคะ
ในตัวเมือง braggcreek นะคะ ก็จะมีร้านค้านะคะ ร้านขายของชำเล็กๆ ร้านไอติม ร้านกาแฟ ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหารนะคะ ร้านหนังสือ แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกนะคะ พอเราขับรถเข้ามาในตัวเมืองนะคะ ก็จะเจอหมู่บ้านของคนที่อยู่ละแวกนี้นะคะ ในหมู่บ้านนะคะ จะเงียบมากนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบเยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่เราขับรถผ่านเข้ามาในตัวเมืองนะคะ แล้วก็ขับเลยออกมาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เราก็จะเจอแยกนะคะ ที่เราจะไปดูต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ บางจุดนะคะ ต้นไม้จะสลับกับสีเหลืองและสีเขียวก็ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สองข้างทางนะคะก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะที่เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอร่ามนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในป่านะคะ ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ เอ่อ เป็นป่าใกล้ๆกับลำธารนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ นักท่องเที่ยวบางคนนะคะ จะมาตรงนี้แล้วก็จอดรถไว้ แล้วก็ เอ่อ เที่ยวชมบรรยากาศแถวๆ Bragg Creek นะคะ อา ตรงนี้มุมสวยมากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเดินมาในป่าประมาณ ห้า นาทีนะคะ เราก็จะเจอกับลำธารอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็วิวด้านหลังนะคะ จะเป็นวิวภูเขาที่ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถนะคะ ไป ดื่มน้ำแล้วก็ทานของว่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะคะ เพื่อจะ หาที่ที่ ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ต้นไม้เปลี่ยนสีสวยเหลืองอร่ามไปทั้งแถวเลยนะคะ สังเกตจากด้านหลังของดาวนะคะ แล้วก็เป็นวิวภูเขาด้านหลังนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ค่ะเดิมทีตรงนี้นะคะเป็น campground นะคะ เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะมามาตั้งแคมป์ได้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ แคมป์ก็เลยปิดนะคะ ไม่ให้บริการช่วงโควิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ครั้งหน้าดาวจะพาไปดูอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามดูคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ